เคยสงสัยไหมว่ากอลกอละห์คืออะไร อ่านอย่างไร และมีกี่ประเภท วันนี้ครูพี่นิมจะพามารู้จักกอลกอละห์ค่ะ กอลกอละห์คือเสียงสะท้อนที่เกิดจากการกระดกลิ้นของพยัญชนะ 5 ตัว ได้แก่ กอฟ ตอ บะ จีม ดาล ซึ่งทั้ง 5 ตัวนี้ต้องมีสุกูนนะคะ ถึงจะอ่านเป็นกอลกอละห์ได้ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ฮุรุฟแรก ตัวกอฟ รุซิกนามินกับล ซิก ซิก อันนี้คือเสียงสะท้อนนะคะ ต่อไปฮุรุฟดาล วะละกัดอาลิมตุม ฮุรุฟตอ อัลลซี อัฏอะมะฮุม ฮุรุฟจีม ฟะลาตัจอะลู ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างของการอ่านเสียงสะท้อนค่ะ ต่อไปเราจะพาไปดูประเภทของการอ่านกอลกอละห์ค่ะ โดยปกติแล้วกอลกอละห์แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือกอลกอละห์ซุกรอ และกอลกอละห์กุบรอค่ะ โดยกอลกอละห์ซุกรอนะคะ จะอ่านกระดกลิ้นแบบปานกลางเหมือนตัวอย่างที่เราอ่านก่อนหน้านี้เลย อย่างเช่น ฟะลาตัจอะลู ตัจ ตัจ อยู่ตรงกลางคำพอดีเลยค่ะ แต่ส่วนกอลกอละห์กุบรอจะมีการกระดกลิ้นชัดเจนกว่าเดิม และส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายคำหรือว่าอยู่ตอนหยุดพอดีเลย อย่างเช่น วัสสมาอิซาติลบุรูจ ซึ่งเสียงกอลกอละห์กุบรอเนี่ยจะมีความชัดเจนมากๆเลยค่ะ แต่มีอีกประเภทหนึ่งที่บางหนังสือเรียกว่ากอลกอละห์อักบัร ซึ่งจะมีวิธีการอ่านแบบค้างก่อนที่เราจะกระดกลิ้นตามค่ะ อย่างเช่นอายัดนี้ ตับบัตยะดาอบีละฮะบิวะตับ อันนบีนบิฆอยริลฮัก สังเกตได้ว่ากอลกอละห์อักบัรส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่วากัฟหรือว่าหยุดพอดี และจะต้องมีตัชดิดลงท้ายค่ะ และอายะต่อไปนี้ก็คือคำที่ผู้คนมักอ่านผิดนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆอ่านอายัดนี้ว่า วะฎริบละฮุม แสดงว่าเพื่อนๆอ่านผิดนะคะ เนื่องจากว่าคำว่าวะฎ ฮุรุฟดอณที่นี้ไม่ใช่ฮุรุฟกอลกอละห์ค่ะ จึงไม่สามารถอ่านกระดกลิ้นได้ วิธีการอ่านที่ถูกต้องก็คือ จากวะฎริบให้เปลี่ยนเป็น วะฎริบละฮุม มาลองฝึกอ่านพร้อมๆกันค่ะ واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون จบไปแล้วสำหรับ EP การอ่านกอลกอละห์ EP หน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามผ่านเพจอักซา FTU นะคะ